ปีนี้ปีของปารีสจริงๆ น่ากลัวอันตรายมากๆ มีเรื่องอะไรบ้างไปดูกัน ตั้งแต่เอ็มบัปเป้ย้ายจากปารีสสู่เรอัลมาดริด ปารีสได้มาแล้ว สี่ แชมป์ ลีกเอิงฝรั่งเศส ซูเปอร์คัพฝรั่งเศส บอลถ้วยฝรั่งเศส และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วก็เขี่ยเรอัลมาดริดของเอ็มบัปเป้ไป สี่ศูนย์ ขาดลอยตกรอบ เข้าไปชิงกับเชลซีลุ้นถ้วยที่ ห้า ในรอบซีซั่นแชมป์สโมสรโลก แล้วก่อนเริ่มฤดูกาลต่อไปลุ้นถ้วยที่ หก เจอยูฟ่าซูเปอร์คัพกับสเปอร์สอีกด้วย ทุกคนว่าเชลซีจะเอาตัวรอดจากปารีสยังไงนะ ในแชมเปี้ยนส์ลีกปารีสเก็บมาหมดแล้วทั้งแมนซิตี้ลิเวอร์พูลแอสตันวิลล่าแล้วก็อาร์เซนอลแล้วหลังเจอเชลซีเจอสเปอร์สจากอังกฤษอีกสเปอร์บอกกูไม่อยู่แล้ว ผมมีวิธีหลีกเลี่ยงครับ ไม่ต้องไปแข่งใครครับแมนยูไม่แพ้ปารีสเพราะไม่ได้เล่นรายการอะไรเลยตกรอบแม่งหมดเลย และไม่ใช่แค่ทีมจากอังกฤษครับ สี่ เกมล่าสุดที่ปารีสเจอกับทีมจากยุโรป ทีม top ๆทั้งนั้นนะ สกอร์รวมทั้งหมด สิบห้า ต่อ ศูนย์ ไม่เสียประตูด้วย แล้ว สี่ หน่อจากโปรตุเกสในปารีสแซงต์แชร์กแมงลุ้น เจ็ด ถ้วยในซีซั่นเดียว สโมสรใหญ่ๆ ยังทำไม่ได้เลย สิบ ปีเนี่ยได้ เจ็ด ถ้วยเท่านี้นะ มี หก ถ้วยกับสโมสรแล้วก็กับทีมชาติครับเนชั่นส์ลีกและเต็งหนึ่งบัลลงดอร์ในปีนี้ อุสมันเดมเบเล่ ลงสนามในซีซั่นนี้ไป ห้าสิบสอง เกม มีส่วนร่วมกับ ห้าสิบเอ็ด ประตู ทำไป สามสิบห้า ประตู สิบหก แอสซิสต์ ได้ สี่ แชมป์แล้ว และลุ้นอีก สอง ถ้วย ตอนนี้เนี่ยเราล้อปารีสว่าเป็น farmer league ไม่ได้แล้วนะ เพราะเขาไม่ได้ฟาร์มทีมแค่ในลีกครับ แต่เขาฟาร์มทุกทีมในโลกนี้แล้ว ใครคิดว่าจะมีทีมไหนหยุดปารีสแซงต์แชร์กแมงได้ เขาจะพลาดท่าด้วยอะไรเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นกันได้นะ